ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่ช่อง Gosh I P G M เห็นวัวสองตัวนั้นไหม อืมซูม นั่นแหละ นั่นแหละสองตัวนั่นคือตัวที่ยังอยู่และยังไม่ได้ขายส่วน กี่ตัวปะ ขายไปแล้ว เออ นับก็ถ้านับตอนนี้ซึ่งยังเป็นตอนที่ยังไม่ได้ลงคลิป ก็จะตอนนั้นก็จะมีไวรัส ไวรัสนี่ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย หรือเปล่าวะ อืมไวรัสตัวใหม่เอ่อไวรัสโควิด ด่าง แล้วก็เหลืองแล้วก็เจสซี่ ห้าตัวใช่ไหม ด่างเหลืองเจสซี่ แดง ด่างเหลืองเจสซี่แดง ไวรัสโควิดหกตัว เอ่อถ้านับลูกในท้องมันก็น่าจะสักประมาณ เจ็ดตัวละมั้ง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือสามตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ในท้องซึ่งอีกตัวหนึ่งเออจะว่าไปมันมีสี่ตัวนี่หว่า เออช่างเถอะ เพราะเนื่องจากในท้องของอีแดง มีลูกมันอยู่ ซึ่งเจสซี่ก็มีเหมือนกัน นี่สดๆเลยนะเจสซี่นะ เจสซี่นี่สดๆเลยทำไม่นานเอง เหมือนจะเป็น ซี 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 วาย หนึ่งสามสามเนี่ยแหละ เดี๋ยว นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ยนี่คือ ต่อไปนี่คือคลิปเลี้ยงวัวจะไม่มีการเดินอีกแล้วเหรอ ดูนี่สิไม่ต้องเดินจริงๆ <laughs> เอาเอาไม่กระทั่ง <laughs> มอไซค์มาเลยเป็นไงล่ะ เอามอไซค์มาเลยนี่เลี้ยงวัวไล่วัวก็ขับ ใช้มอไซค์ต้อนวัวไป นี่ช่องนี้การเลี้ยงวัวจะไม่ต้อง เดินแล้วเหรอ แถมไม่ใช่เลี้ยงใหญ่เลยนะสองตัวนี้เลี้ยงง่ายเกินไปเลยเลยด้วยซ้ำซึ่งไอ้พวกนั้นมันเลี้ยงยากเพราะเนื่องจากเออ สาเหตุที่สิพวกนั้นมันเลี้ยงยากเพราะเนื่องจากไอ้ พวกนั้นแหละ เขาเรียกว่ายังไงมัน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 ไม่ได้ออกคอกมันออกคอกทีก็สี่โมงแรงสามโมงแรง มันก็เลยเดิน มันมันก็เป็นงั้นเลยแหละ <laughs> มันก็เดินเก่ง เอาเป็นว่า ใครที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกลับไปย้อนย้อนดูคลิปเก่าๆกดไปที่ช่องเลย รูปช่องกดไปที่ช่อง ชื่อว่า God ไอ พี gm แล้วก็หาคลิป เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้ตัดนี่หว่า แล้วก็หาคลิป วัวสามวัวสอง ดู เหมือนเป็นการปั่นวิวแต่ให้ แต่ให้คนดูใหม่ไปดู <laughs> เพราะเนื่องจากคลิปนั้นทุกคนจะได้เห็นวัวทุกตัวซึ่งใครดูแล้วก็เห็นหมดแล้วนะ วัวทุกตัวที่มีอยู่ เดี๋ยวนะเคยถ่ายไวรัสโควิดลงไปอย่างวะ น่าจะถ่ายลงไปแล้วความจำอะไรเนี่ยยูทูบเบอร์ความจำสั้นเดี๋ยวแล้วเราก็มาเลี้ยงหมดแต่เราไม่ได้ เออเดินถ่ายวัวเหมือน วัวสามวัวสอง อ้าวแสดงว่าคุณภาพคลิปวัวมันต้องตกลงอ่ะ อ้าว โอ้ยลุงงี้รีบปั่นคลิปตอนที่พวกมันยังอยู่ดีกว่าจะได้แบบอะไรมีคลิปลงเยอะๆที่เป็นวัวดูพร้อมกัน ปั่นคลิปอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่ง เหลือแค่วัวพวกนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร อืม ซึ่งตอนนี้ เวลา กี่นาฬิกา ฮะเดี๋ยวสิ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้เวลา เกือบจะห้าสิบนาที เฮ้ยให้ตายสิ ไม่รู้แล้วว่าคลิปต่อไปของการเลี้ยงวัวจะเป็นยังไง หรือว่าเราจะเลิกทำการเลี้ยงวัวดีนะ แล้วก็ไปช่างสร้างคอนเทนต์กินต่อยมวยซ้อมมวยดีนะ อืมเออแต่มันก็ขัดแย้งกับการซ้อมมวยเพื่อลดน้ำหนัก อืม การเลี้ยงวัวตอนนี้จะกลายเป็นว่าการเลี้ยงวัวโคตรสบาย นี่ดูนี่ปล่อย ปกติทุกคนเห็นจากคลิปวัวสองวัวสาม สี่นาทีห้านาทีมันควรจะต้องเดินต้องวิ่งนี่ไม่วิ่งไม่เดิน นิ่งมากเลย ใครสนใจซื้อ ไม่มีการติดต่อเพราะเนื่องจาก ขายแค่นั้นพวกนี้ไม่ขาย เก็บไว้ โอ้เจซี่ เดินไปหาวัวเล่นกับวัวดีกว่า เผื่อคลิปจะได้มีคอนเทนต์มากขึ้นอะไรงี้ <laughs> เออมาแล้ว เป็นไงแดง จำคนดูได้ไหม คนที่ดูนะ จำได้ไหม เขาอย่างสวยเลย เดี๋ยวกินหญ้าโชว์กินหญ้าโชว์อย่ามาอย่ามากินกล้อง อย่ากินกล้อง เจสซี่ เจสซี่ เจสซี่ตีตัวออกห่าง คลิปนี้ ดูดีกว่าคลิปอื่นๆเพราะจากคลิปอื่นๆ ไม่ได้โชว์ว่าวัวกินหญ้าแบบใกล้ๆขนาดนี้ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะสิบนาที สิบนาทีก็น่าจะจบคลิปเลยแหละ ซึ่งใครดูมาถึงครึ่งทางแล้ว เอ๊ะหรือว่ากายครึ่งกายครึ่ง เอาเป็นว่าใครดูมาถึงตอน นี้ ใครดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ ไลค์ ไลค์ ไลค์เร็ว ไลค์เร็วทุกคนไลค์ไม่ใช่ให้เจ้าของช่องไปไลค์คนเดียวนะ แล้วก็กดติดตามคนที่มาดูใหม่ อย่าลืมแชร์ ไปให้คนใหม่ๆที่คนอยากให้เขาดูคลิป ไปดู คลิป โอเคนะ แล้วก็บอกให้เขากดติดตามด้วย คลิปจะได้มีผู้ติดตามยี่สิบคนสักที เงี้ย หรือว่าทำชื่อใกล้เคียงกับคนอื่นนะมันก็เลยไม่ผูกกัน กับไอ้เนี่ย ถ้าทำชื่อ แตกต่างจากคนอื่นทุกคนอาจจะใช้ก๊อตขึ้นต้น แต่ก็ไม่มีใครที่น่าจะใช้คำว่า GOD ip gm ไม่ใช่เหรอ อืมมันน่าสงสัย อืม เอ๊ะเวลา เดี๋ยวนะตรงนี้ ตรงนี้มันอะไรกัน เวลาคลิปเดินไปไกลแล้วนี่นะ จวดไปเลย เนี่ยเวลาคลิปเวลาคลิปเดินไปไกลแล้วอืม ดังนั้น นี่นี่นี่จิ้มจิ้มจิ้ม <laughs> จิ้มแถบจิ้มแถบ YouTube เหมือน เออ ต้องไปดักวัวแล้วแหละ เดี๋ยวตัดไปดีกว่ากล่าวสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ช่องเดี๋ยวเราแค่มามาอยู่ตรงนี้แล้วทำไม เราต้องหวัดดีช่องใหม่ โอ้มันใกล้จบคลิปแล้ว โอ้สุดยอด มันใกล้จบเร็วจังวะ อย่างน้อยก็ดีคลิปนี้ยังมีฉากให้วัวกินหญ้าอยู่ดังนั้น ลาก่อน